โอเคค่ะ เมื่อกี้วันพุธนะคะ วันพุธก็4ค่ะ คนเกิดวันพุธพิมพ์เลข4เข้ามา ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจับ3ใบ นะคะ เดือนตุลาคมของวันที่เกิดคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธช่วงนี้เดือนตุลาจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้เยอะ จะมีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องใหม่ๆ part ใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาให้แก้ แต่มองว่าผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้คนวันพุธเป็นคนเก่ง คนวันพุธมีโอกาสที่ตัวเราจะมีคนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คนวันพุธนะ แนะนำทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับบ้านคนชรานะคะหรือใครที่พ่อแม่ยังอยู่นะคะก็แนะนำไปขอพรขอ อโหสิกรรมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านพ่อและแม่เป็นการเสริมดวงนะคะ คนวันพุธเดือนตุลามีโอกาสที่จะได้เดินทางไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวติดต่อประสานงานการเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวเรื่องไปค้าไปขายการไปไหว้พระการไปทำบุญ วันพุธเดือนหน้าเดินทางได้เงินสำเร็จ คนวันพุธพิมพ์น้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลย